สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน มื้อนี้มาฮอดร้อยเอ็ดนะคะมาเบิ่งคนดัง เจ๊ขายกาแฟเพิ่นให้เลขแม่นเนาะค่ะแล้วก็มื้อเช้าเกิดเหตุการณ์ประหลาดเนาะค่ะมามาบวงสรวงปู่เวสอยู่นี่ล่ะนี่บ้านเจตูเพิ่นนี่ล่ะค่ะบัดที่นี่ปู่ไปเอิ้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะโอ้ยขายดีบ่แม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อเช้านี่ตื่นกับบ่ทันว่าติ
ยังอยู่เนาะ
ปู่เอิ้นใส่ติ
ผู้ไปเอิ้นแต่เช้าโพดถ้าลิบกับบ่แล้ว
เจ้าเฮ็ดอีหยังมื้อเช้าเจ้มาสอเนี่ย ก่อนบวงสรวง
ก่อนบวงสรวง
เออ
ก็อยู่บ้านพุ่นล่ะอาบน้ำกำลังแต่งตัวอยู่ได้ยินแต่เสียงปู่เป่าสัง
อืม เออ
เลยฟ้าวลงมาลงมาล่ะท่านได้พิธีท่านได้เริ่มอยู่
เออ
ก็เลยถามเกตูว่า คือเฮ็ดแต่เช้าแถบพิธีเกตูว่าท่านได้เฮ็ดหยังเลย
เออ แต่คุณยินเสียงสัง
บัดเวียนได้ยินเสียงสัง
อืม
ก็เลยว่า เกตูว่าปู่เอิ้นเจ้ามา
อืม
บ่แต่เว้าแค่นั้นล่ะพี่น้องขนลุก
ขนลุกเลยติ
ขนลุกปู่ไปเอิ้นอีหลีล่ะข้าน้อยขนลุกยาบ
เขาบ่ทันได้เฮ็ดพิธีอิหยังอยู่มื้อเช้านี่
ท่านได้เริ่มพิธีหยังอยู่
จังว่าเห็นอัน ว่าเป่าแล้วล่ะบ่ว่าติมื้อเช้านี่
แล้วแล้วบ่ว่าสั่นลงมาล่ะ ท่านได้เตรียมพิธีแล้วอยู่พี่น้อง ลงมาแล้วท่านได้เริ่มพิธีอยู่
บ่มีไผเป่าซ้ำ
บ่มีไผเป่าสังจ้อย
ฝันบ่ก่อนมา ก่อนฮอดพิธี
บ่ฝันแต่ว่า งูโดดขามรถ
ฮะ
กาแฟ งูเขียวงูเขียว
งูโดดข้ามรถกาแฟตอนใด
งูเขียวมันตกลงมาก่อนหน้านั้นมือมือหนึ่งมือวานมือวาน
ก่อนบวงสรวงมื้อหนึ่งแม่นสิให้โชคเจ้าซะบ่หั่นนี่
สิบ่แม่นอยู่บ่พี่น้อง
จั่งใดงูมาแต่ไสอยู่
งูมันอยู่เทิงกกไม้มัน มันตกลงมาถือกรถ
โดดใส่รถ
โดดโดดใส่หน้ารถคันนี้
อืม บาดยามมื้อเช้ามาปาฏิหาริย์อีก
มามาเมื่อเช้ามาได้ยินเสียงสังแต่เช้า ได้ยินเสียงอยู่เฮียนก็เลยว่าเอ้าเกตู่คือสิบวงสรวงแต่เช้าแท้
อืม
ว่าซั่น แล้วเบิ่งสายแล้วท่านได้ แต่เก่าก็ต้องประมาณสามโมงเนาะอันนั้นท่านได้พอสองโมงอยู่
แม่น เขาฮอดบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่มื้อเช้าคือสิได้ยินเสียงสังก็ยังว่า
ท่าน เอ๋ยท่านได้มีหยังอยู่ลงมาท่านได้มีหยังอยู่นึกว่าเพิ่นบวงสรวงแล้วแล้ว
อืม
มาถามเกตู่เพิ่นว่าท่านได้บวงสรวงเอ้า ผู้ใดเป่าสังขันคือได้ยินเสียงสัง เกตู่ว่าว่าท่านได้มีไผเป่า
อืม มื้อเช้า
เกตู่ก็เลยบอกว่าสงสัยผู้เอิ่นเจ้าแน่นอนเลยบ่แต่เว้าแค่นั้นขนลุกคะนี่
บัดนี้ก็เลยกลับไปเอารถกาแฟ
บอกว่ารถกาแฟลงมาเลย
เอาลงมาเลย
เอาเอาเอาลงมาพร้อมเลยเพราะว่า
อืม
เดี๋ยว
คิดว่าบวงสรวงแล้วเนาะค่ะฟ้าวว่าสันอาบน้ำกับว่าท่านที่จริงบ่ทันมีไผบวงสรวง
ท่านได้มีไผบวงสรวงอยู่
บ่เขามาบ่ทันเบิดอยู่ อันนี้คือก่อนบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ งูโดดใส่รถเพิ่น
พิจารณาเด้อพี่น้อง
อืม แต่เก่าก็ถืกนำจั่งซี้ล่ะถืกเลขกันบ่
ผู้เพิ่นมีดวงก็สิถืกอยู่แต่ว่าข้าน้อยบ่มีดวงจักเที่ย
จะบอกเขา
มีแต่บอกเพิ่นแต่ว่าบ่เรื่องรถเอิ้น เลขน่ะออกอ้อมคางอ้อมแอวอยู่
อื
เดี๋ยวก็ออกเลขรถตัวนั้นตัวนี้
ม อืม
ก็เลยบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่น
อืม
เพราะว่าเป็นคนบ่มีดวงด้านนี้
งูโดดใส่รถนี่ทะเบียนหยังล่ะจ้า
หกสามเด้อพี่น้อง
โตเดียว
ตัวเดียวหกสาม
บานนี้หุย
ลองเบิ่งเด้อค่ะ
เลขธูปเพิ่นบวงสรวงได้ตัวใด
เลขสูบบวงสรวง
เก้ายังฮะ
เก้าเก้า
เก้า เก้า
สามหก
เก้าสามหก
เก้าหกสาม
โตเดียวกัน
ตัวเดียวกันแคนแคน
อืมแขนแขน
โอ้ยลองเบิ่งเด้อพี่น้องเลย
คันพ่อก็อุดหนุนในเด้อนี่ขายอยู่ไสค่ะ บอกพี่กัดเนี่ย
เสลภูมินะคะ
อยู่โซนใดส่วนมาก
ส่วนมากอยู่อยู่ธกสค่ะหน้าธกสที่ว่าการ
อืม ค่ะอุดหนุนได้เนาะค่ะไผเห็นกะขายน้ำเนาะค่ะ ราคากันเองกาแฟเนาะเครื่องดื่มหลายอย่างอยู่เพิ่นขายพี่น้อง
ชากาแฟค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลย มีโอกาสได้มาบวงสรวงปู่เวทเด้อค่ะ เด้อเลขรถอีหยังมาตรงกับเลขธูปเพิ่นแท้นี่
เออก็บังเอิญค่ะแขพี่น้อง
ย่างว่าก็สิบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญมากๆเลย
จัดโลดว่าเต้ตัวนี่
จัดเลยเต็มเต็ม
โตใดก็เต็มเต็ม
หกสาม
หกสาม อัดหนักๆเม็ดเดียว
อัดหนักๆเลย
เก้าสามน้ำบ่หะเนี่ย
ก็สิบ่ได้กลับหัวอยู่บ่พี่น้อง
เนาะกลับไว้กันพลาดเนาะ
กลับเนี่ยเด้อพี่น้องกลับเนี่ย
จังได้จังปูไปเอิ่นเอาย่านสวย
โอ้ยลงมาละคนลุกหลดละเนาะ
อืม แต่ที่จริงบ่ท่านมีไผเฮ็ดหยังเพราะว่ายังสองโมง
ที่จริงท่านได้มีผู้ใดเฮ็ดอีหยังเลยพี่น้องเอ้ยลงมาละนั่นแล้ว
ปูไปเอิ่นเสียงแต่บ้านอยู่ไกลพิธีบ่คะเนี่ย
บ่ไกลค่ะนี่
อืม
อยู่ข้างหลังไปนี่
อืม
มันเข่ามันเข่าคนละซอย
อืม
แต่ว่ามันตรงกันถ้าจะเปรียบเทียบแล้วก็ตรงกัน
อืม
ตรงกันกับบ้านเจ็ด
เกิดปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็งูโดดใส่รถทะเบียนรถมาตรงกันกับอันเด็กของ งานบวงสรวงเพิ่น
เออก็บังเอิญเนี่ย
คือบังเอิญแท้นี่เด็กรถเล่า เลขรถเพิ่นมาตรงใส่กันพอดี
ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยบังเอิญบ่ค่ะ
บังเอิญบ่บังเอิญมันบังเอิญคือตัว
อืม
บังเอิญ
เดียวกัน
เพื่อเพิ่นเอิ้นมาเอาเลขบ่ฮึเอาโชคบ่ฮึ
ตรง
ก็สิบ่แม่นบ่ปู่เอ้ยผู้ขาโปรดลูกหลานในเด้อปู่เอ้ยให้ลูก
อืม
ผู้ขาบ่เคยถูกเลขจักเที่ยเด้ปู่เอ้ยบ่เคยโชคเคยหมานเลยให้
ให้สิซื้อบ่งวดนี้สิซื้อบ่
สาธุแม่ให้ถือกน้ำเพิ่นเนี่ยค่ะ
เออแม่เราก็ว่า
ให้โชคให้หมานน้ำเพิ่นเนี่ยเด้อปู่เอ้ยผู้ขามีโชคมีหมานน้ำเพิ่นเนี่ยบ่ค่ะแม่
โอ้ได้ฮอดสามตัวบ่แม่
เพิ่นเห็นบ่แม่เราว่าเราได้ฮอดสามตัว
ปาดเพิ่นไปนำไปบอก
แสดงว่าแสดงว่าปู่ไปบอก
อืมแสดงว่าจะให้โชคเค้กกาแฟที่สัน
โอ้ย แต่ว่าโอ้ยแต่ปู่ให้อีหลีนี่ถ้าเขาอีหลีนี่คือสิคักเนาะเพราะว่าปกติ
อืม คือสีคักว่าซั่น
เป็นคนบ่ค่อยมักเลขเด้อพี่น้อง
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใดมีโชคมีหมานก็ลองเบิ่งค่ะ
อืม
แต่ว่าปกติแล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้สองเก้าเนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะเพิ่นสิให้
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ถือเด้แต่ว่าบ่ได้ยินนำเพิ่น
ค่ะ
เห็นแต่เพิ่นปิดซอยเลี้ยงบ่ครับ
ปิดซอยเลี้ยง
โอ้ย งวดก่อน จนได้ปิดซอยเลี้ยง
งวดนี้ปิดซอยใหญ่เนาะ
วันนี้ปิดซอยใหญ่เลย
เจ๊กาแฟว่า
เอ้ย
ปิดซอยใหญ่เด้อค่ะงวดนี้ปิดซอยใหญ่ตัวใดเนาะเจ๊เอ้ย
เอาตัวนี้ล่ะพี่น้องเน้นๆตัวเดียวนี่ล่ะหกสามนะพี่น้องเด้อ
หกสามบ่จ้า
เอา
สามตัวรู้นำเพิ่นบ่ครับ
สามตัวกับเก้าหกสามพี่น้อง
เก้าหกสาม
เก้าหก
ค่ะ
เลขตัวเดียวคือเก้าพี่น้อง
สาม
โอ้เลขตัวเดียวคือเก่า
ปีนหัวกลับหัว
อืม
เก้าเก้าหกตัวเดียวกันเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ
ครับ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ เจ๊กาแฟนี่ ได้ยินเสียงเป่าสังแม่นบ่ครับ
ได้ยินเสียงเป่าสังค่ะ
อืม
พอมาปุ๊บ
อยู่เฮียนพุ่นละ
พอมานี่บ่เห็นมีอิหยังเกิดขึ้น
พิธีเพิ่นนั่นได้เริ่มเลยค่ะบ่มีผู้ใดเป่าสังเลย
โอ้ เกิดเหตุการณ์ประหลาด
มาฮอดแล้วเป็นนึกว่าพิธีแล้วแล้วเพิ่นท่านได้เริ่มเลยสังกับท่านได้มีผู้ใดเป่าอยู่
ครับ อืม เป็นเหตุการณ์แปลก ๆ เนาะ
ค่ะ
อืม ครับ แต่ว่าก็สิมักนำเพิ่นอยู่แม่นบ่ครับตัวนี้
มักมักค่ะมักเพราะว่ามันตรงกับเลขรถเจ้าของไหมค่ะ
โอ้ ตรงกับเลขรถอีก
ตรงกับเลขรถเลย
อืมก็
เพราะว่าก้อนหน้านี้นี่ว่างว่านั่นรถงูเขียวตกลงมาหน้ารถ
อ้าว
ตกลงมาเทิงกกใหม่เด้ขี่รถมานี่สิลงซอยเฮามาขายให้เจตูนี่แหละ
งูเขียวตกลงใส่นาบ่ค่ะ
งูตกใส่รถอีก
งูเขียวตัวลงหน้ารถคันนี้เป๊ะบัดนึงได้ยินไอ้หยังเป๊ะว่าท่านบัดเลี้ยวไปข้างหน้างูเลื้อยไป
ครับ ไอ้คันที่
ก็เลย
อืม